ทียมขึ้นเทียมขึ้นเทียมขึ้นย่านบ่ย่านบ่ย่านบ่ บ่ย่านเทียมขึ้น หยุด หยุด หยุดเถอะหยุด ผีบ้านนี้มีจักโตนี่ สิออกไรนี่ผีบ้านนี้มีจักโตขันโตขันแม่นขันแม่นฮอดตัวไหนให้เทียมขึ้นผู้ให้เทียมขึ้นเด้อหลวงปู่เด้อโตหนึ่งตี สองโตตี สามโตตีสี่โตห้าโตหกโตเจ็ดโตแปดโตเก้าโตสิบโตสิบเอ็ดโตสิบสองโตสิบสามโตสิบสี่โตสิบห้าโตสิบหกโตสิบเจ็ดโตสิบแปดโตสิบแปดโตตีเทียมขึ้นเทียมขึ้นกันสิบแปดเทียมขึ้นเทียมขึ้น ย่านมันบ่เนี่ยกันบ่ย่านมันเทียมเองไปสิมันกันมาไปสิมันกันมาไอ้ลูเอ้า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 ทราบปนี้ท่านอาจารย์อินบ่ละเอามัน ชนะว่ามาเนี่ยไทยบ้านที่ถือเลขวะ ไทยบ้านที่ถือเลขเทียมขึ้น ถือว่าเถือเทียมขึ้นเทียมขึ้นเออ สาธุเด้ออย่าขายหนาเด้อหลวงปู่ แน่นอนบ่เด้แน่นอนบ่หยุดหยุด อย่าตัวเด้อ บ่ตัวเป็นบ่ผมมาเทียมเนี่ยบ่ตัวเป็นบ่ว่าเป็นผีขอรอแค่แลไม่ตัวไม่ตัวไปอย่างนี้เหมือนกันนะมาว่าตัวไปสิเหมือนกันนะมาเอาเทียมเข้ามาเทียมเข้ามามาเฮ็ดมันกันนะมาเฮ็ดมันกันนะมาเออมามาไปน้ำมือหัวขาดมามาไปไปอย่าย่านไปไป เอา ให้มีโชคมีชัยให้หลวงปู่ไปนั่นเด็กหน่อยเทียมเขาอย่ามีอันตรายเจ้าคนเด้อรับผิดชอบบ่เนี่ยรับผิดชอบเทียมขึ้นกันนะหลวงปู่ สิคุ้มสิคว่างใช้บ้านใช้เมืองให้หุงให้เย็นให้สร้างให้มีเทียมขึ้นเทียมขึ้นเทียมขึ้นเออเทียมขึ้นเทียมขึ้น เออสาธุให้อยู่ดีมีแองสู้ผู้สู้คนสู้หลังคาเงี้ยนให้มีโชคมีลาภหากินง่ายๆถือเลขถือเบอร์เด้อเอาชนะหลวงปู่เนาะเออสาธุเอาว่าง
สาธุแห้งๆนะ